ขั้นตอนการใส่สายนะครับ จะเห็นเป็นตัวบาก เราใส่ไปเนี่ย มันมีตัวบักร่องให้ตรงเครื่องหมายตำแหน่งนะครับ เสร็จปุ๊บเราหมุน ให้แน่นนะครับ เสียบปลั๊กชาร์จได้เลยถ้าต้องการชาร์จไฟนะครับ ถ้าไม่ใช้แล้วนะครับ ก็สามารถถอดได้นะครับ หมุนจากตรงนี้ก่อน ก็มีฝาจุกตรงนี้ ก็สามารถหมุนฝาปิด อันนี้คือสายที่จะนำมาต่อกับตัวเครื่องนะครับ เสียบเข้าไปสุดนะครับแล้วตัวนี้คือ flow sensor นะครับ เราเสียบที่ด้านนี้นะครับ จะมีสีฟ้ากับสีขาว บ่งบอกถึงได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อต่อบิดเกลียว เส้น pressure นะครับ สายมาจากถังออกซิเจนหรือออกซิเจน pipeline นะครับ แต่ถ้าจะออกก็ ข้างในออก ส่วนนี้ส่วนวาล์วนะครับ ต่อปลายหัวด้านหนึ่งนะครับอันนี้คือ flow sensor นะครับ สังเกตว่าจะมีสั้นสีฟ้ากับสีขาวนะครับ สีฟ้าเข้าด้านใน ส่วนตรงนี้เป็นสาย pressure นะครับ ทำการต่อให้ครบทุกอย่างเปิดเครื่องกดปุ่มนี้ค้างไว้ เครื่องจะทำการ standby เราควรจะต่อ test lung ให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่ใช้ผู้ป่วยชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม และมั่นใจว่าแบตเตอรี่นี้ใช้ได้เกิน 2 ชั่วโมง ให้อยู่ในระยะเวลาการใช้เคส นี้เราเลือกไปที่โหมด ACV ตรงนี้คือ Assist Control Ventilation นะครับ กดเสร็จ เราต้องหมุน knob ตรงนี้นะครับ เลือกได้เลย เราเลือกไว้แล้วกด เราหมุนเสร็จ เราเลือก Tidal Volume นะครับ ตรงนี้ ให้เหมาะสมกับผู้ป่วย FiO2 ปรับได้ทีละ 5 นะครับ เราเลือกได้ถูกใจแล้วเรากด F tick ครบถ้วนแล้วเรากดโอเค ค่าต่างๆที่เราเลือกไว้ก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ เลือกโหมด Pressure ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้น P Inspiration Rate เลือกถูกใจแล้วเราโอเค ปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับ กดครั้งหนึ่งเราหมุนปรับค่า ส่วนตรงนี้คือแบบ ต่อทิวคนไข้หรือต่อแมส คนไข้คือแบบไม่ลุกล้ำนะครับ เราเลือกได้ตรงนี้ เราสามารถล็อกหน้าจอได้ด้วยนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง คือการปลดล็อก เราสามารถเลือกหน้าจอจากนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นเว็บ โชว์รูปแบบจอ ปรับเพิ่มแสง System Log สามารถดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับเครื่องได้นะครับ ต้องการให้เมนูข้างๆ ขึ้นพารามิเตอร์ใดๆบ้างก็สามารถกดเลือกได้เลย alarm ขึ้นมา เราไม่ได้เสียบแบตเตอรี่ไว้นะครับ ขึ้นเป็นไฟแดงตรงแบตเตอรี่ และมีไฟเตือนสีเหลือง ขึ้นข้อความตรงนี้ว่า external power fail ถ้าเราต่อเด็กสายไว้ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ